ถึงแล้วค่ะ ครัวป้าบุญสองว้าว โอ้โอ้นั่นตรงนั้นน่ะโอ้ KP Family Fun สวัสดีค่ะ พาลูกเที่ยวคลิปนี้นะคะแม่ปิ๊กพาลูกปักหมุดมาที่ร้านอาหารสำหรับครอบครัวที่มีชื่อว่า
ไหน
ร้านครัวป้าบุญสองนั่นเองค่ะ อยู่ Pattaya นะคะ เดี๋ยวเราจะสั่งอาหารกันสักครู่ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินรอบๆให้ดูว่าที่ร้านนี้มีบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เอาอะไรคะ
กิน
สั่งอะไรคะ
ทำปลา
ปลาอ่ะ
ทอดมันกุ้งไง
ปลาทอด เปเปอร์เอาอะไรลูก
อ่า ข้าวผัดแม่
ถ้ามังคุดแล้วก็
พี่สมัยเอาอะไรคะ
ข้าวผัดใช่ไหม
เอาปลากระทงทอดค่ะ
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ใช่ไหมปลาเนี่ยมันไหลบัวเนี่ย
เดี๋ยวเราสั่งอาหารกันก่อนนะน้องสกาย แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเดินเล่นกัน
อ่ะ
ด้านนู้นค่ะ เป็นสนามเด็กเล่นของเด็ก จะอยู่ติดตรงด้านหน้าเลย แล้วส่วนตรงนู้นน่าจะเป็นโซนเป็นห้องแอร์นะคะ ไปเด็กๆเราพาเพื่อนๆไปเดินชมกันจับมือน้อง อ่ะเดี๋ยวจะพาวนไปให้ดู
ดูเป็นยังไงเนี่ย เพื่ออะไร
นี่เป็นถูกไฟ
ไป
เดี๋ยวเราไปดูปลาตรงนู้นเราไปถ่ายรูปตรงนู้นดีกว่า
นิ้วลักชา
ไม่ได้ดูน้องเขาไปดู
ว่าที่โนยาไทย
เราไปดูปลาคราฟกันดีกว่า
ไป
จะมีบ่อน้ำอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็มีน้ำพุนะ เปเปอร์ต้องเดินระวังหน่อย โหฝั่งนี้ปลาเยอะมากเลยค่ะ เป๊ป พี่ไปกันเดี๋ยวตก
ขวานี่
มาดูมาหาพี่สมาย
ไป ไป
ว้าวสมาย เด็กๆเรายืนอยู่ตรงนี้เรายืนไกลๆเดี๋ยวเรา ยืนอยู่ตรงนี้นะลูก ตรงนี้นะห้ามลงน้ำนะ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ ไม่เมื่อก่อนเขาจะมีขายขวดละ20 บาท แบบนั่นไงนั่นไงตรงนั้นน่ะโอ้ ว้าว โอ้โอ้
ยืนสิยืนสิร้อน
นั่งตรงนี้ลูกระวังเปเปอร์อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เนี่ยเขาเห็นเพื่อนปลา
แล้วอย่านะระวังตกนะลูก
มันลึกแค่ไหนยังไม่เป็น
ลึกมากเลยจมน้ำได้เลย
ไม่ได้ลุงยายไปพาพ่อ
ไปกันดีกว่า ไปเดินดูรอบๆกัน
อ่ะ
ไปเปเปอร์พาเพื่อน survey เปเปอร์เดินไปวนทางด้านขวา
โอ้ยกระต่ายกระต่าย
เฮ้ย กระต่ายน้อย อ๋ออ๋อ
อย่าไปจับลูกห้ามจับ
หูมันขาดอ่ะ
อ๋อใช่หูมันตกเอาไปกันไปต่อพี่เปอร์
หูมันตกลูก นู่นขุดหลุมเนี่ยขุดหลุมนอนตัว
มีค่ะ
ไป
ไอ้บิ๊กนี่ไงกระต่ายอีกแล้วอ่ะ
เราไปเดินทางฝั่งนู้นไปลูกมา กระต่ายมันนี่มันไม่ชอบอากาศร้อนลูก
อันนี้ คือบ้านของมันมันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ
มันขุดหลุมนี่ลูก
ใช่มันไม่ชอบอากาศ
มันร้อน
นี่ไงแม่บิ๊กนี่
ร้อนนี่ดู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 มันอยู่ในหลุมเห็นไหมมันหลบหนูเนี่ย
ดูสิแม่บิ๊กมันอยู่สองตัวเลยอ่ะตรงนี้
เห็นไหมคะ อ๋อใช่ลูกใช่ นี่นี่เห็นไหม rabbit ดูมันนอนนี่
มันอยู่ในนั้นอีกด้วย
อยู่ในหลุมอีกลูกหนูหลุมตรงนู้นได้เห็นไหม
หลุม
โน่น น่ารักไหม น่ารักไหม
แม่บิ๊กก็ไปอุ้มมันมาเลี้ยงได้ไหมอ่ะ
โอ้ไม่ได้นะมันเป็นของเขาลูก
แม่บิ๊ก เราเตะมัน
เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆไปเดินวนรอบๆร้านกันนะคะ เมื่อกี้เราไปดูตรงที่ ให้อาหารปลาแล้วเนาะลูกเนาะ น้องสมายบอกสิลูก ที่นั่งเขาก็จะแบ่งเป็นแบบซุ้มๆเนาะใช่ไหมคะ
ใช่
ที่นั่งเยอะไหมคะ
เยอะค่ะ
ที่นั่งเยอะมากเลยอ๋อนี่มีน้ำตกตรงนี้ด้วยลูก
เปิ้ลระวังวุ้นลูก
เป็นมุมถ่ายรูปสวยๆ นี่ แต่ตรงนี้ไม่มีปลาเนาะ มีแต่น้ำตกเนาะลูกเนาะใช่ไหม
เพราะว่าน้ำมันน้อยค่ะ
โอ้น้ำมันน้อยปลาจะอยู่
เพราะว่าน้ำมันไม่ลึก ไป
ไปค่ะเราเดินต่อนู่นห้องนู้นห้องนู้นเป็นอะไรคะ
ห้องธรรมดาตรง
ตักตักจับเก็ตแม่นะ
แม่ครับ
แอร์ค่ะ
ตรงนี้ เมื่อก่อนเป็นห้องคาราโอเกะแต่ว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด -19 นะคะเขาก็เลยงดใช้ห้องคาราโอเกะอุ้ยแต่พูดถึงก็กว้างเหมือนกันเนาะ
ห้องครัว
ห้องคาราโอเกะป้ายเดินต่อลูก
แม่แบบ
เดินต่อค่ะ
แต่ว่าตรงนู้นเป็นห้องคาราโอเกะแบบเป็นห้องเป็น แบบ
อ่าฮะ โอ้ไปกันไปกัน ก็เป็นที่นั่งเยอะแยะเลยเนาะ ร่มรื่นไหมลูก ร่มรื่นเพราะว่ามีต้นไม้เยอะใช่ไหมคะ อันนี้ก็ห้องน้ำของเขา เมื่อกี้แม่ไปเข้าห้องน้ำแล้ว ห้องน้ำเขามีแอร์ด้วย ส่วนนี้ก็คือห้องครัว หอมอาหารไหมลูก หอมอาหารมากเลย นี่เป็นห้องครัวนะคะ ครัวป้าบุญ นี่
นี่มันจะคล้ายอย่างนี้ค่ะที่เป็นร้านคาราโอเกะ
อ๋อ อ๋อ ฝั่งนู้นก็จะเป็นอะไรคะ เป็นห้องคาราโอเกะหรือเปล่าคะ
ใช่
อ๋อ นี่ไงลูก นี่ที่ให้อาหารปลา อยากให้ไหม
ให้
หรือว่าเรากินข้าวเสร็จแล้วเราค่อยมาให้อาหารปลา
เออเข้าไป
ก็ได้นะ
เนาะ
ก่อนได้ไม่เลอะมือ
เสร็จ
ไม่เป็นไรค่ะ อาหารปลานะคะ ขวดละ20 บาทนะ นี่เลย เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนแล้วเราค่อยให้อาหารปลาเนาะ
แม่มา
ไปค่ะ ส่วนด้านนู้นเป็นอะไรคะลูก
บาร์ค็อกเทล
เนี่ยนี่คือร้านเครื่อง
บาร์ค็อกเทล
ส่วนฝั่งนี้เป็นอะไรคะ
ร้านเครื่องดื่ม
อันนี้เป็นบาร์ค็อกเทลนะคะ เป็นเครื่องดื่มสำหรับผู้ใหญ่นะ
ของขวัญ
ไปค่ะ
ไปตักเดินไปเลย
เอามือ
ขอถ่ายรูปก่อน โอเค นี่เมนูเขาอยู่นี่ลูก
นี่อันนี้หนูเคยเห็น
หนูเคยกินเหรอ
ไม่เคยกิน
อ๋อ หนูเคยเห็น นี่คือของผู้ใหญ่นะคะเดินเดินลูกเดิน เดินไปต่อค่ะ
มา
แต่ว่าพอหนูกินแล้วมันแบบขม
ใช่ใช่มันเป็นเครื่องดื่มผู้ใหญ่ลูก
ไม่อร่อย
บาร์ค็อกเทล ตรงนี้ก็แบบถ้าไม่อยากร้อนก็มีพัดลมดูสิ นี่มีพัดลมด้วย ไม่ร้อนนะลูกนะตรงนี้พัดลมถึง นี่นะคะ
เรานี่ก็คือดอกใช่ไหม
เราไปดู เราจะเดินดูวนรอบๆกัน
ใช่ ไฮโลค่ะ
อ๋อ ตรงนู้นก็มีนี่อีกค่ะ เป็นสนามเด็กเล่นเหมือนกันนะ จะมีทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ ให้เด็กๆได้เล่นกัน เวลาหนูดูในนี้ลูก
ที่หนึ่งนะคะแต่
ส่วนตรงนี้นะคะ น้องสมายเป็นสนามเด็กเล่นอีกที่หนึ่งนี่เลย แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ
อีกที่หนึ่ง
เปเปอร์กับเลสเม่เห็นสนามเด็กเล่นไม่ได้ลูก ให้น้องดูก่อนก็ได้อะ
ตรงนู้นก็มีสนามเด็กเล่นนะคะ
โอเค อ๋อ ตรงนู้นก็มีด้านหน้า จะบอกสนามเด็กเล่นใหญ่มากเลยอ่ะ มันร้อนมากเลยลูก แป๊กอะ
แล้วเขาจะเล่นกันใช่ไหม
แป๊กเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนถ่ายไปเรื่อยๆ
ไม่มา อ้าวโผล่มาได้ไงเออ
ไม่เคยเล่นเลย เยี่ยมมาก คิดว่าเล็ก
ไปเร็วทางนี้เร็วไปเร็ว
ได้แบบนี้
ขึ้นมาลงขึ้น โอ้อย่างร้อนเลยเปอร์เอ้ย เข้าร่มก่อนไหมลูกมันร้อนไหมคะ
เด็กๆ คะ ก่อนอื่นกินข้าวเราต้องล้างมือก่อน แล้วแม่ไปล้างมือกับพี่สมายเร็ว พี่สมายพาล้างมือไป เก่งมากค่ะ ฝั่งนี้ก็มีนกนะคะ นกแก้ว ข้าวมาแล้วลูกเราไปกินข้าวกันก่อนดีกว่า นี่อะไรคะ
อันนี้ห่อหมกทะเลค่ะ
ห่อหมกทะเลค่ะ อันนี้เมนูอะไรคะ
ปลากระทงทอดน้ำปลาค่ะ
ปลากระพงทอดน้ำปลาของโปรดของหนูเลยใช่ไหม เมนูอะไรคะลูก
เมนูทอดมันกุ้งครับ
ทอดมันกุ้งไหนลองชิมดูซิว่าอร่อยไหม ทอดมัน เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ ห้องน้ำของเขานะคะ จะมีอยู่2ที่ด้วยกันนะคะ ที่แรกก็เป็นทางเข้าที่แม่ปิ๊กมาตะกี้นะคะ และส่วนที่ที่2นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ สนามเด็กเล่นก็เช่นเดียวกันค่ะ สนามเด็กเล่นก็จะมีด้านหน้านะคะ แล้วก็มีด้านหลังตรงนี้นะ ไปเข้าห้องน้ำกันนะคะ จะบอกว่าห้องน้ำเขาแบบเย็นมาก เย็นมากเลยค่ะ แอร์เย็นมากเลย แล้วก็สะอาดสะอ้านด้วยนะคะ ไปค่ะ เราไปชมห้องน้ำเขานะคะ ชึบ ว้า อยากจะอยู่ห้องน้ำนานๆจังเลยอ่ะ ห้องน้ำเย็น และหอมมากเลย อุ๊ยห้องน้ำเย็นจริงๆ สดชื่น สะอาดสะอ้านมากค่ะทุกท่าน นี่ดูแอร์ของเขา อุ๊ยสบายอ่ะ เข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปของครอบครัวเราจนจบเลยนะคะ ถ้าทุกท่านดูคลิปนี้จบแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ที่ช่อง KP Family Fun เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปถัดไปด้วยนะคะ กด Subscribe เสร็จแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้รับชมคลิปใหม่ก่อนใครแม่ปิ๊กจะลงคลิปใหม่ทุกวัน อังคารพฤหัสบดี และวันเสาร์ค่ะ สำหรับวันนี้แม่ปิ๊กขอตัวลาก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ